เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในศตวรรษที่ สิบสาม ซึ่งเป็นช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานอันยิ่งใหญ่ โรคร้ายแรงที่ถูกเรียกว่ากาฬโรคได้แพร่กระจายไปทั่วผืนแผ่นดิน และฆ่าชีวิตผู้คนไปนับไม่ถ้วน แต่โรคร้ายนี้ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มันถูกปลดปล่อยออกมาโดยราชินีแม่มดเพื่อแก้แค้นให้กับการสูญเสียคนที่เธอรักเหล่าอัศวินกลุ่มหนึ่งจึงตัดสินใจออกเดินทางในภารกิจเสี่ยงตายเพื่อหยุดยั้งเธอ แต่ระหว่างการต่อสู้เหล่าอัศวินก็ค่อยๆล้มตายไปทีละคนภายใต้มนต์ดำอันร้ายกาจของราชินีแม่มด สุดท้ายก็มีเพียงอัศวินคนเดียวเท่านั้นที่ยังคงยืนหยัดอยู่ได้ คอลเดอร์ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่นและทักษะอันยอดเยี่ยม เขาสามารถเอาชนะราชินีแม่มดและโค่นเธอลงได้สำเร็จ แต่ก่อนจะสิ้นใจ ราชินีแม่มดได้สาปเขาด้วยคำสาปอันทรงพลัง เธอใช้มีดแทงเข้าไปที่หัวใจ และสาปให้คอลเดอร์ต้องมีชีวิตอยู่ไปชั่วนิรันดร์ กาลเวลาผ่านไปหลายศตวรรษจนเรื่องราวได้เปลี่ยนมาสู่ยุคปัจจุบัน ขณะที่คอลเดอร์กำลังนั่งอยู่บนเครื่องบินที่ลอยอยู่เหนือท้องฟ้า จู่ๆก็เกิดพายุรุนแรงอย่างไม่คาดคิดทว่านี่ไม่ใช่พายุธรรมดา คอลเดอร์สัมผัสได้ทันทีว่ามีเวทมนต์เข้ามาเกี่ยวข้อง เขาจึงมองไปรอบๆห้องโดยสาร และเห็นหญิงสาวคนหนึ่งทำท่าทางแปลกๆ คอลเดอร์จึงเดินไปนั่งข้างๆเธอ เพียงแค่เขาปรากฏตัว หญิงสาวก็แสดงอาการหวาดกลัวในทันที เธอจำได้ว่าเขาก็คือนักล่าแม่มดในตำนาน ผู้ที่เหล่าแม่มดทุกคนต่างเกรงกลัว หญิงสาวยื่นห่อเล็กๆที่บรรจุก้อนหินเรืองแสงสามก้อนให้กับเขาในทันที คอลเดอร์หยิบมาพิจารณาและอธิบายถึงพลังของมัน ก้อนหินวิเศษเหล่านี้สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ และพายุที่กำลังอาละวาดอยู่นอกหน้าต่าง ก็คือผลลัพธ์จากการที่ก้อนหินสามก้อนถูกรวมเอาไว้ด้วยกันเพื่อหยุดความโกลาหลนี้ คอลเดอร์จึงค่อยๆแยกหินแต่ละก้อนออกจากกัน แม้จะใช้เพียงเครื่องมือพื้นฐานธรรมดา แต่ความรู้ด้านเวทมนต์ของคอลเดอร์ก็ได้ผลอย่างน่าทึ่ง เมื่อหินถูกแยกออกจากกัน พายุรุนแรงก็สงบลงในทันที สมองของคนเรากว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นไขมัน และ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไขมันก็คือ Omega-3 กรดไขมันสำคัญที่จำเป็นต่อสมอง แต่ว่าร่างกายไม่สามารถสร้างเองได้ ผมขอแนะนำ KLARITY Omega ทรี Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์พรีเมียม ผลิตที่นอร์เวย์ มั่นใจได้ทั้งคุณภาพและความปลอดภัย แค่เพียงวันละ หนึ่งถึงสอง เม็ดก็ช่วยให้สมองทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ใครสนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเพื่อสั่งซื้อได้เลยนะครับ คอลเดอร์เดินทางมาถึงนิวยอร์กและได้รับการต้อนรับจากนักบวชผู้หนึ่งที่รู้จักกันในชื่อโดแลนที่ สามสิบหก ตลอดเวลากว่า แปดร้อย ปีที่ผ่านมาเหล่านักบวชตระกูลโดแลนได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่ช่วยเหลือคอลเดอร์ในการทำภารกิจ พวกเขาเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรลับโบราณที่มีชื่อว่าภราดรขวานและไม้กางเขน ซึ่งมีหน้าที่คอยรักษาสมดุลระหว่างมนุษย์และแม่มดเพื่อให้แม่มดสามารถดำรงชีวิตอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้อย่างสันติตราบใดที่พวกเธอไม่ไปทำร้ายใครแต่หากมีผู้ใดละเมิดกฎนี้โทษที่รออยู่ก็คือการคุมขังหรือไม่ก็ประหารชีวิตจากนั้นโดแลนที่ สามสิบหก ก็ได้บอกกับคอลเดอร์ว่าเขาตัดสินใจจะเกษียณหลังจากที่อุทิศตนรับใช้ภารกิจนี้มานานกว่า ยี่สิ สิบห้า ปี และเขาก็ได้เลือกผู้สืบทอดเอาไว้แล้ว นั่นก็คือโดแลนที่ สามสิบเจ็ด ที่จะเข้ามารับช่วงต่อ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณในความซื่อสัตย์และการรับใช้มาอย่างยาวนาน คอลเดอร์จึงได้มอบปากกาหายากอันล้ำค่าให้กับโดแลนที่ สามสิบหก เป็นของขวัญอำลา คืนนั้นโดแลนที่ สามสิบหก ใช้เวลาพูดคุยอยู่ในห้องทำงานกับโดแลนคนใหม่ที่เพิ่งรับตำแหน่ง พวกเขาหารือกันถึงอนาคตของภารกิจอันยิ่งใหญ่ เมื่อโดแลนคนหนุ่มเดินออกจากบ้านไป ก็มีร่างลึกลับคอยจับตามองอยู่ห่างๆ วันต่อมาข่าวช็อกก็แพร่กระจายไปทั่ว คอเดอร์ได้รับแจ้งว่าเพื่อนเก่าของเขาโดแลนที่ สามสิบหก ถูกพบเป็นศพอยู่ในบ้านของตัวเอง คอเดอร์จึงรีบเดินทางไปที่งานศพในทันที เพื่อไว้อาลัยต่อการจากไปของสหายผู้ซื่อสัตย์ระหว่างพิธี โดแลนที่ สามสิบเจ็ด ได้ทำการสาบานตนอย่างเป็นทางการเพื่อเข้ารับหน้าที่ในภราดรขวานและไม้กางเขน และเริ่มต้นเส้นทางแห่งการต่อสู้อันไม่มีที่สิ้นสุด เขาไม่รอช้า เริ่มภารกิจแรกในทันทีด้วยความมุ่งมั่นที่จะเปิดเผยความจริง ถึงเบื้องหลังการตายอย่างกระทันหันของโดแลนคนก่อนหน้าให้ได้ คอเดอร์และโดแลนที่ สามสิบเจ็ด เดินทางไปยังบ้านของนักบวชผู้ล่วงลับ ทั้งคู่ตรวจสอบห้องทำงานอย่างละเอียด แต่ไม่พบกับร่องรอยเวทมนต์ใดๆ แต่ทว่าก่อนจะออกไปจากห้อง คอเดอร์กลับสังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ มีแมลงหลายตัวกระจัดกระจายอยู่บนพื้น ซึ่งเป็นเรื่องแปลก เพราะประตูและหน้าต่างทั้งหมดถูกปิดอย่างแน่นหนา ไม่มีช่องทางใดที่แมลงจะเล็ดลอดเข้ามาได้เลย สัญชาตญาณของคอเดอร์เตือนเขาทันทีว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล คอเดอร์จึงก้มลงตรวจสอบอย่างละเอียด และพบร่องรอยของเวทมนต์ดำโบราณที่ถูกซ่อนเอาไว้อย่างแนบเนียนภายในห้องท่ามกลางหลักฐานเหล่านั้น เขายังเจอพืชหายากชนิดหนึ่งที่เขาไม่เห็นมานานแล้ว ตั้งแต่สมัยที่ต่อสู้กับราชินีแม่มดเมื่อหลายศตวรรษก่อน เมื่อคอเดอร์ค่อยๆร้อยเรียงเบาะแสเข้าด้วยกัน เขาก็เริ่มเข้าใจว่าในคืนที่โดแลนสามสิบหก เสียชีวิต เขาถูกจับมัดและทรมาน เพื่อบังคับให้เปิดเผยข้อมูลบางอย่าง ซึ่งจะต้องเป็นข้อมูลที่สำคัญ และอันตรายถึงขีดสุดอย่างแน่นอน ไม่เพียงเท่านั้น คอเดอร์ยังสังเกตเห็นอีกว่าปากกาหายากที่เขาเคยมอบให้โดแลนที่ สามสิบหก เป็นของขวัญได้หายไปจากที่เกิดเหตุ เมื่อพันธมิตรที่ไว้ใจได้ที่สุดของเขาได้เสียชีวิตไป ความสงสัยทั้งหมดจึงตกไปยังโดแลนที่ สามสิบเจ็ด เพราะเขาเป็นคนสุดท้ายที่ได้พบกับโดแลนที่ สามสิบหก ก่อนจะเสียชีวิต แต่เมื่อคอเดอร์จับมือของชายหนุ่ม เขากลับสังเกตเห็นรอยแผลไฟไหม้อย่างรุนแรงบนมือของอีกฝ่าย โดแลนที่ สามสิบเจ็ด จึงอธิบายว่าเขาได้รับแผลนี้จากเหตุเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ที่พรากชีวิตพ่อกับแม่ไป ตั้งแต่เขาอายุได้เพียง ห้า ขวบ โดแลนที่ สามสิบเจ็ด ยังเปิดเผยอีกว่าแม่มดเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเหตุไฟไหม้ครั้งนั้น และคนที่ช่วยชีวิตเขาเอาไว้ก็คือคอเดอร์ จากวันนั้นเขาก็ตั้งปณิธานว่าจะต้องกลายเป็นโดแลนและอุทิศชีวิตเพื่อช่วยคอเดอร์ต่อสู้กับมนต์ดำ จากนั้นคอเดอร์และโดแลนที่ สามสิบเจ็ด ก็มุ่งหน้าไปยังร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง หลังจากสืบหาข้อมูลอยู่พักใหญ่ ทั้งคู่ก็พบว่าร้านนี้ถูกดูแลโดยพ่อมดตาบอดที่ชื่อแม็กซึ่งใช้เวทมนต์ลึกลับในการดึงดูดลูกค้าให้เข้ามาในร้าน ในตอนนั้นเอง คอเดอร์ก็ได้ยื่นพืชหายากที่มีพลังมนต์ดำให้แม็กตรวจสอบโดยประสาทสัมผัสอันเฉียบคมของเขา แม็กสามารถดมกลิ่นจางๆที่เหลืออยู่บนพืชชนิดนั้นได้ และให้ข้อมูลสำคัญที่ช่วยชี้ทางแก่คอเดอร์ เมื่อคอเดอร์รับรู้ว่าภารกิจที่รออยู่ข้างหน้าเต็มไปด้วยอันตราย เขาจึงสั่งให้โดแลนที่ สามสิบเจ็ด ถอยกลับไป และเดินหน้าสืบสวนต่อเพียงลำพัง จากนั้นฉากก็ได้เปลี่ยนไปยังเด็กชายคนหนึ่งที่เดินมาเจอเส้นทาง ซึ่งเต็มไปด้วยขนมหวานที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาจึงค่อยๆ เดินตามรอยขนมเหล่านั้นไป จนกระทั่งมันได้นำเขามายังสถานที่ลึกลับแห่งหนึ่งที่ปลายตอกร้าง เด็กชายได้พบกับสวนอันสวยงามเต็มไปด้วยต้นไม้ที่ออกผลเป็นขนมนานาชนิด แต่ความสงบสุขนั้นกลับถูกขัดจังหวะเมื่อคอเดอร์ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าทำให้เด็กชายตกใจสุดขีด และในชั่วขณะนั้น ภาพมายาทั้งหมดก็ได้พังทลายลง เผยให้เห็นความจริง อันน่าสะพรึงกลัวสวนขนมอันสวยงาม แท้จริงแล้วก็คือกับดักที่ถูกสร้างขึ้นมา เพื่อหลอกล่อและจับเหยื่อที่ไม่รู้ตัวอย่างเด็กๆ ให้ติดอยู่ในนั้น คอเดอร์รีบเตือนเด็กชายให้หนีออกไป และอย่ากลับมาใกล้กับสถานที่อันตรายแห่งนี้อีก จากนั้นคอเดอร์ก็ได้เดินเข้าไปในอาคารร้างแห่งหนึ่ง ที่นั่นเขาได้พบกับเด็กหญิงตัวเล็กๆกำลังสั่นด้วยความหวาดกลัว เมื่อคอเดอร์เดินเข้าไปใกล้เพื่อจะปลอบโยนเธอ เด็กหญิงกลับพุ่งใส่เขาอย่างรวดเร็ว และร่างของเธอก็เปลี่ยนเป็นชายวัยกลางคนที่ชื่อเอลลิส และการต่อสู้ก็ปะทุขึ้นในทันที แต่ถึงจะถูกจู่โจมแบบไม่ทันตั้งตัว คอเดอร์ก็สามารถเอาชนะเอลลิสได้อย่างเหนือชั้น พร้อมกับสอบถามความจริง เกี่ยวกับการฆาตกรรมโดแลนที่ สามสิบหก ในตอนแรกเอลลิสปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อคอเดอร์ได้พบกับปากกาหายากที่หายไป วางอยู่บนชั้น หลักฐานนี้ทำให้เอลลิสไม่สามารถปฏิเสธความจริงได้อีกต่อไป ต่อมาคอเดอร์ได้พาเอลลิสไปยังสภาแม่มดเพื่อรับการตัดสินในข้อหาที่เขาก่อขึ้น ทว่าคอเดอร์กลับต้องประหลาดใจ เมื่อสภาแม่มดตัดสินโทษเอลลิสอย่างรวดเร็ว โดยไม่ยอมทำการสอบสวนเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่อยู่เบื้องหลังตามที่เขาคาดหวังเอาไว้ หนึ่งในสมาชิกสภาที่ชื่อเกลเซอร์ ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าเอลลิสลงมือเพียงลำพัง และอ้างว่าเธอมองเห็นชะตาของเขาผ่านไพ่ทาโร่แม้จะได้ยินเช่นนั้น แต่คอเดอร์ก็ยังไม่อาจคลายความสงสัยได้ เขารู้ดีว่าเอลลิสมีความสามารถในการแปลงร่าง ซึ่งเป็นเวทมนต์ต้องห้ามที่ไม่เคยปรากฏมานานกว่า แปดร้อย ปี หลังจากที่เอลลิสถูกส่งตัวไปคุมขังในคุกของแม่มด คอเดอร์ก็สังเกตเห็นบางสิ่งที่ชวนขนลุก มีแมลงตัวหนึ่งคลานอยู่บนไหล่ของเกลเซอร์ และมันมีลักษณะเหมือนกับแมลงที่เขาเคยพบในห้องทำงานของโดแลนที่ สามสิบหก ทุกประการด้วยความตกใจ คอเดอร์รีบมุ่งหน้าไปยังสถานที่จัดงานศพของเพื่อนเก่า และเปิดโลงศพออกเพื่อตรวจสอบด้วยตัวเอง เขาทำการทดลองง่ายๆ และผลที่ได้ก็ทำให้เขาตกตะลึง โดแลนที่ สามสิบหก ยังไม่ได้ตายจริงๆ แต่กลับถูกกักขังเอาไว้ภายใต้มนต์ดำที่ทรงพลัง ซึ่งจะสามารถทำลายได้ก็ต่อเมื่อแม่มดผู้ร่ายมนต์นั้นถูกสังหาร ทว่าคำสาปนี้มีเวลาจำกัด หากแม่มดไม่ถูกฆ่าภายใน สอง วัน วิญญาณของโดแลนที่ สามสิบหก ก็จะดับสูญและตายไปตลอดกาล เมื่อคอเดอร์ตรวจสอบร่างของโดแลนที่ สามสิบหก อย่างละเอียด เขาก็พบกับรอยแผลเล็กๆ ที่ปลายนิ้วของเพื่อนรัก จึงเริ่มสงสัยว่าโดแลนอาจจะทิ้งข้อความบางอย่างไว้ให้กับเขา ข้อความที่แม่มดอาจจะมองข้ามไป โดยเบาะแสนั้นคอเดอร์จึงรีบกลับไปยังห้องทำงานของโดแลนที่ สามสิบหก และเปิดสมุดบันทึกประจำวันขึ้นมาดูอย่างละเอียด เขาพบถ้อยคำบางบรรทัดที่มีรอยเลือดแต้มไว้ ซึ่งบ่งชี้ถึงบางสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่เขาเสียชีวิต แต่ทว่า คอลเดอร์ก็ไม่สามารถนึกทุกรายละเอียดได้อย่างชัดเจนเพื่อหาคำตอบเขาจึงเดินทางไปยังบาร์ลึกลับแห่งหนึ่งซึ่งขึ้นชื่อเรื่องการปรุงยาวิเศษเจ้าของบาร์ก็คือหญิงสาวที่มีนามว่าโคอี้ซึ่งอาจเป็นกุญแจสำคัญในการเปิดเผยความจริงที่เขากำลังตามหาเมื่อคอลเดอร์เดินทางมาถึงที่บาร์เขาก็ได้ขอให้โคอี้ปรุงยาเวทมนต์เพื่อช่วยให้เขารำลึกถึงอดีตได้ในตอนแรกโคอี้นั้นลังเลและปฏิเสธที่จะช่วยนักล่าแม่มดผู้นี้แต่เมื่อคอลเดอร์ขู่ว่าจะปิดบาร์ของเธออย่างถาวรโคอี้จึงยอมทำตามอย่างไม่มีทางเลือกทันทีที่ยาเริ่มออกฤทธิ์คอลเดอร์ก็ถูกดึงกลับไปอย่างห้วงความทรงจำในอดีตเขาเห็นภาพเหตุการณ์ในวันที่ตัวเองสังหารราชินีแม่มดอีกครั้งทว่าก่อนที่เขาจะค้นพบเบาะแสสำคัญคอลเดอร์กลับถูกชายคนหนึ่งที่ชื่อบาลทาซาบุกเข้ามาโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวบัลทาซาลงมืออย่างรวดเร็วและฉีดของเหลวลึกลับบางอย่างเข้าไปที่ลำคอของคอลเดอร์ทำให้ร่างกายของเขาอ่อนแอลงในทันทีคอลเดอร์พยายามฝืนสติไม่ให้หลุดขณะยังอยู่ภายใต้ฤทธิ์ของยาเวทมนต์ที่ช่วยฟื้นความทรงจำแต่เขาก็เริ่มเสียเปรียบอย่างเห็นได้ชัดในการต่อสู้กับบันทาซาเมื่อบันทาซาตระหนักได้ว่าคอลเดอร์อาจจะค้นพบข้อมูลสำคัญผ่านยานี้เขาจึงตัดสินใจจุดไฟเผาพืชเวทมนต์ทั้งหมดของโคอี้เพื่อไม่ให้เธอสามารถปรุงยาให้กับคอลเดอร์ได้อีกต่อไปหลังจากบันทาซาหลบหนีไปโคอี้ก็รีบวิ่งเข้ามาหาคอลเดอร์และพยายามปลุกเขาให้ตื่นจากอิทธิพลของยาเวทมนต์ที่ยังคงออกฤทธิ์อยู่และเมื่อคอลเดอร์ฟื้นสติกลับมาบันทาซาก็ได้หายตัวไปแล้วเหลือแค่เพียงโคอี้ที่เต็มไปด้วยความเสียใจและโกรธแค้นเธอระบายอารมณ์โดยการโทษคอลเดอร์ว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ธุรกิจของเธอต้องพังย่อยยับเช้าวันต่อมาโคอี้ตื่นขึ้นมาและพบว่าตัวเองอยู่ในบ้านของคอลเดอร์ขณะที่เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับการค้นคว้าข้อมูลเกี่ยวกับบันทาซาโดยสีหน้าเคร่งเครียดความหงุดหงิดยังคงคุกรุ่นอยู่ในใจของเธอโคอี้จึงตัดสินใจจะจากไปแต่ก่อนที่เธอจะได้ทำแบบนั้นคอลเดอร์ก็เสนอข้อตกลงบางอย่างขึ้นมาหากโคอี้ช่วยเขากู้คืนความทรงจำที่สูญหายไปคอลเดอร์สัญญาว่าจะปกป้องเธอจากทุกอันตรายไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตามหลังจากลังเลอยู่ครู่หนึ่งโคอี้ก็ตัดสินใจยอมรับข้อเสนอนั้นเพื่อปรุงยาแห่งความทรงจำขึ้นมาใหม่เธอต้องใช้พืชหายากชนิดหนึ่งซึ่งมีเพียงไม่กี่คนบนโลกเท่านั้นที่ครอบครองมันได้รวมถึงตัวเธอเองด้วยโคอี้จึงพาคอลเดอร์ไปพบกับมิรันดาแม่มดที่เคยทำงานร่วมกับเธอแต่ทันทีที่ทั้งคู่เดินทางไปถึงโคอี้ก็สัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ผิดปกติไม่มีพืชที่จำเป็นสำหรับการปรุงยาอยู่ที่นั่นเลยขณะที่เธอกำลังค้นหาคำตอบโคอี้ก็ได้พบกับร่างอันไร้วิญญาณของมิรันดาในจังหวะเดียวกันนั้นโทรศัพท์ของเธอก็ดังขึ้นและเมื่อโคอี้รับสายเสียงของบันทาซาก็ดังขึ้นมาจากอีกฝั่งเขาสารภาพออกมาอย่างเลือดเย็นว่าเขาเป็นคนฆ่ามิรันดาด้วยตัวเองโคอี้ที่กำลังเสียใจและโกรธแค้นสุดขีดจึงสั่งให้คอเดอร์ตามหาบันทาซาและทำให้มันได้รับผลลัพธ์ที่สะสมกับสิ่งที่ก่อเอาไว้ด้วยความตั้งใจที่จะหาคำตอบเพิ่มเติมคอเดอร์และโคอี้จึงออกตามหาเบาะแสต่อจนได้พบกับแม่มดอีกคนที่มีชื่อว่าแดนนี่เค ในตอนแรกทุกอย่างก็ดูเหมือนจะราบรื่นดีแดนนี่เคมอบพืชหายากที่จำเป็นต่อการปรุงยาให้โดยไม่มีการต่อต้านใดๆแต่ไม่นานโคอี้ก็สัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างในพืชนั้นก่อนที่เธอจะทันได้ทำอะไรแดนนี่เคก็ร่ายเวทสร้างภาพลวงตาใส่คอเดอร์ส่งเขาย้อนกลับไปยังช่วงเวลาหนึ่งที่เขาไม่อยากจำช่วงเวลาที่ภรรยาและลูกสาวของเขายังมีชีวิตอยู่ภายในภาพลวงตานั้นคอเดอร์พบว่าตัวเองกำลังใช้ชีวิตอย่างสงบสุขกับครอบครัวอีกครั้งได้สัมผัสถึงช่วงเวลาแห่งความสุขในอดีตที่เขาโหยหามาตลอดแต่โคอี้ซึ่งมองเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดก็รู้ได้ทันทีว่านี่คือกับดักเธอจึงใช้พลังเวทของตนบุกเข้าไปในจิตใจของคอเดอร์และพยายามดึงเขาออกมาจากภาพมายานั้นในขณะที่ลูกน้องของแดนนี่เคกำลังจะเข้ามาจัดการกับคอเดอร์เขาก็ฟื้นสติกลับมาได้ทันและสามารถเอาชนะพวกมันทั้งหมดได้อย่างง่ายดายหลังจากการต่อสู้คอเดอร์ก็พบหลักฐานสำคัญที่ยืนยันได้ว่าแดนนี่เคร่วมมือกับบันทาซามาโดยตลอดเพื่อบีบให้เธอยอมเปิดปากคอเดอร์จึงคว้าหินเวทมนต์อันล้ำค่าของแดนนี่เคขึ้นมาและขู่ว่าจะทำลายมันทิ้งหากเธอไม่ยอมบอกความจริงเกี่ยวกับบันทาซาพอจนมุมแดนนี่เคจึงยอมเปิดเผยข้อมูลทั้งหมดที่คอเดอร์ต้องการจากนั้นคอเดอร์ก็ส่งหินเวทมนต์ให้กับโคอี้และเธอก็ฟาดมันลงกับพื้นจนแตกละเอียดทันทีที่หินแตกสลายภาพลวงตาแห่งความงดงามก็หายไปเผยให้เห็นร่างที่แท้จริงของผู้หญิงคนนั้นแม่มดในวัยชราที่มีใบหน้าเหี่ยวย่นและเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งความชั่วร้ายหลังจากเหตุการณ์นั้นคอเดอร์ก็ได้รู้ความจริงอันน่าทึ่งเกี่ยวกับโคอี้เธอก็คือ Dream Walker แม่มดหายากประเภทหนึ่งที่มีความสามารถในการเข้าสู่จิตใจและความฝันของผู้อื่นได้โคอี้ปกปิดพลังนี้เอาไว้มาโดยตลอดพอรู้ดีว่าการเดินในความฝันนั้นถูกมองว่าเป็นเวทมนต์ต้องห้ามชนิดหนึ่งที่อันตรายคอเดอร์อธิบายให้โคอี้ฟังว่าเธอไม่จำเป็นต้องใช้ยาเวทมนต์เพื่อปลดล็อกความทรงจำใดๆอีกต่อไปเพราะความสามารถของเธอเพียงพอที่จะพาเขาเข้าสู่จิตใจของตัวเองได้โดยตรงจากนั้นคอเดอร์ก็ขอให้โคอี้ใช้พลังของเธอเดินทางเข้าไปในความคิดของเขาเพื่อค้นหาความจริงที่ถูกซ่อนไว้พร้อมกับเตือนว่าวิธีนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่ก็เป็นหนทางเดียวที่จะไขปริศนาทั้งหมดได้ในที่สุดโคอี้ก็ตัดสินใจช่วยคอเดอร์เธอใช้พลังพิเศษเข้าสู่จิตใจของเขาและค่อยๆคลี่คลายความทรงจำที่ถูกปิดผนึกเอาไว้ภายในนั้นคอเดอร์ได้ค้นพบความจริงอันน่าตกใจเขาไม่ใช่อัศวินเพียงคนเดียวที่รอดชีวิตจากการต่อสู้ในอดีตแต่ยังมีอัศวินคนอื่นอีกหลายคนรวมถึงโดแลนคนแรกผู้ที่เคยค้นพบหัวใจของราชินีแม่มดเมื่อหลายศตวรรษก่อนด้วยและในขณะที่โดแลนที่หนึ่งกำลังจะทำลายหัวใจของราชินีเขากลับสังเกตเห็นบางสิ่งที่น่ากลัวหัวใจนั้นมีสายสัมพันธ์ลึกลับที่เชื่อมโยงกับชีวิตของคอเดอร์หากหัวใจถูกทำลายคอเดอร์ก็จะตายไปด้วยเช่นกันเพื่อปกป้องเขาโดแลนที่หนึ่งและพาราดอนขวานกับไม้กางเขนจึงได้ตัดสินใจครั้งสำคัญพวกเขาเลือกที่จะซ่อนหัวใจนั้นไว้และจะไม่มีวันเปิดเผยตำแหน่งที่ซ่อนให้ใครรู้แม้แต่คอเดอร์เองก็ตามเมื่อได้รู้ความจริงทั้งหมดคอเดอร์จึงไปเผชิญหน้ากับโดแลนที่สามสิบเจ็ดเพื่อเรียกร้องให้เขาพูดความจริงทั้งหมดออกมาโดแลนยอมรับในที่สุดว่าพาราดอนขวานและไม้กางเขนได้ปกปิดความลับนี้ก็เพื่อปกป้องคอเดอร์จากนั้นพวกเขาก็เริ่มเชื่อมต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเข้าด้วยกันสาเหตุที่โดแลนที่สามสิบหกถูกโจมตีก็เป็นเพราะเขา รู้ตำแหน่งที่ซ่อนของหัวใจราชินีแม่มดเขาถูกทรมานอย่างหนักจนต้องเปิดเผยสถานที่นั้นออกมาเมื่อความจริงถูกเปิดเผยคอเดอร์และโดแลนที่สามสิบเจ็ดก็เข้าใจทันทีว่าแผนที่แท้จริงของบัลทาซาก็คือการชุบชีวิตราชินีแม่มดให้ฟื้นคืนชีพด้วยความมุ่งมั่นที่จะหยุดยั้งไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคอเดอร์จึงค้นหาแผนที่โบราณที่ระบุสถานที่ที่เขาเคยสังหารราชินีแม่มดเมื่อแปดร้อยปีก่อนและเตรียมออกเดินทางไปที่นั่นเพียงลำพังโดยทิ้งโดแลนที่สามสิบเจ็ดและโคอี้เอาไว้เบื้องหลังในขณะเดียวกันบัลทาซาได้บุกไปหาแม็กพ่อมดตาบอดและจับเขาไปแบบไม่ทันตั้งตัวไม่นานหลังจากนั้นเราก็เห็นแม็กถูกมัดติดอยู่กับต้นไม้ขณะที่บัลทาซาผู้ชั่วร้ายเดินเข้ามาพร้อมกับหัวใจของราชินีแม่มดเขาขุดหลุมเล็กๆหน้าร่างของแม็กแล้วฝังหัวใจนั้นลงไปพร้อมกับเอ่ยขึ้นมาว่าเจ้าจะได้กลายเป็นปุ๋ยของแผ่นดินที่จะทำให้ราชินีของข้าฟื้นคืนชีพขึ้นมาอีกครั้งไม่นานรากไม้สีดำก็เริ่มงอกออกมาจากพื้นดินพันร่างของแม็กไว้แน่นและค่อยๆกลืนกินเขาไปทั้งตัวต่อมาไม่นานคอเดอร์ก็มาถึงที่เกิดเหตุและเข้าปะทะกับบัลทาซาการต่อสู้อันดุเดือดจึงระเบิดขึ้นกลางผืนป่าและในที่สุดคอเดอร์ก็สามารถสังหารบัลทาซาได้สำเร็จแต่ว่าเขาก็มาช้าเกินไปเพราะบัลทาซาได้ทำพิธีกรรมเสร็จสิ้นไปแล้วโดยใช้ทั้งหัวใจของราชินีแม่มดและร่างของแม็กในการคืนชีพเธอให้กลับมาอีกครั้งเมื่อราชินีแม่มดฟื้นคืนชีพอย่างสมบูรณ์เธอก็เดินเข้ามาแตะร่างของคอเดอร์และในชั่วพริบตาพลังอมตะของเขาก็ถูกดูดกลับไปก่อนที่คอเดอร์จะทันได้โต้ตอบราชินีแม่มดก็หายตัวเข้าไปในเงามืดทิ้งคอเดอร์เอาไว้ในสภาพไร้พลังอย่างไรก็ตามการตายของบัลทาซาได้ปลดปล่อยโดแลนที่สามสิบหกจากคำสาปเขาฟื้นสติขึ้นมาและกลับมามีชีวิตอีกครั้งทั้งคู่จึงหารือกันถึงแผนการต่อไปคอเดอร์และโดแลนต่างตระหนักได้ว่าราชินีแม่มดกำลังเตรียมจะปลดปล่อยโรคร้ายครั้งใหม่สู่โลกมนุษย์โดยใช้พลังของเหล่าแม่มดที่ถูกจองจำเป็นเครื่องมือเรียกฝูงแมลงแห่งกาฬโรคให้กลับมาอีกครั้งแม้ว่าภัยพิบัติครั้งนี้จะร้ายแรงเพียงใดแต่โดแลนที่สามสิบหกก็ยังยืนยันกับคอเดอร์ว่าเขาเชื่อมั่นในตัวคอเดอร์ว่าจะสามารถเอาชนะราชินีแม่มดได้เหมือนกับที่เขาเคยทำสำเร็จมาแล้วเมื่อหลายศตวรรษก่อนจากนั้นคอเดอร์ก็เดินไปหยิบดาบเล่มเดิมที่เคยใช้สังหารราชินีแม่มดพร้อมกับอัคระเวทที่สามารถควบคุมสภาพอากาศได้ด้วยความช่วยเหลือจากโคอี้และโดแลนที่สามสิบเจ็ดทั้งสามจึงรีบมุ่งหน้าไปยังคุกแม่มดเพื่อหยุดยั้งแผนชั่วร้ายของราชินีแม่มดได้ทันเวลาแต่เมื่อพวกเขามาถึงกลับต้องพบกับภาพที่น่าขนลุกเหล่าผู้คุมของสภาแม่มดซึ่งเคยปกป้องคุกแห่งนี้ทั้งหมดถูกสังหารอย่างโหดเหี้ยมภายในคุกราชินีแม่มดกำลังใช้พลังของเหล่าแม่มดที่ถูกจองจำมาเป็นแหล่งพลังงานเพื่อจุดชนวนโรคร้ายครั้งใหม่ให้แพร่กระจายไปทั่วโลกอีกครั้งคอเดอร์ไม่รอช้าเขารีบเข้าไปช่วยเอลิสซึ่งเป็นบุคคลสำคัญในพิธีกรรมของราชินีแม่มดให้เป็นอิสระพร้อมทั้งสั่งให้โคอี้ใช้พลังเวทเข้าสู่จิตใต้สำนึกของเอลิสเพื่อทำลายสายสัมพันธ์ทางจิตที่ราชินีแม่มดใช้ควบคุมเหล่านักโทษแม่มดคนอื่นๆการทำเช่นนี้จะช่วยหยุดยั้งแผนของราชินีแม่มดไว้ได้ชั่วคราวขณะที่โคอี้กำลังทำภารกิจอยู่นั้นโดแลนที่สามสิบเจ็ดก็คอยคุ้มกันเธออย่างสุดความสามารถส่วนคอเดอร์เมื่อออกจากคุกมาได้เขาก็ต้องเผชิญหน้ากับอสูรรักษาคุกที่พุ่งเข้ามาโจมตีอย่างดุร้ายเพื่อจับเอลิสกลับไปคอเดอร์ต่อสู้อย่างกล้าหาญจนกระทั่งเขาสามารถควักหัวใจ ของอสูรตนนั้นและทำลายมันทิ้งได้สำเร็จอีกด้านหนึ่งโคอี้พบตัวเอลิสและพยายามจะหยุดเขาแต่กลับถูกผลักจนล้มลงไปกับพื้นเธอจึงรวบรวมสมาธิและใช้พลังต่อสู้ภายในจิตใจของเขาจนสามารถพลิกสถานการณ์และทำให้เอลิสตกลงไปในหลุมลึกสังหารเขาทั้งทางร่างกายและจิตวิญญาณส่งผลให้พิธีกรรมของราชินีแม่มดหยุดชะงักลงโดยสมบูรณ์ไม่นานหลังจากนั้นคอเดอร์ก็ได้เผชิญหน้ากับราชินีและการต่อสู้อันดุเดือดก็เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งคอเดอร์แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแม้เขาจะเป็นมนุษย์ที่มีเลือดเนื้อและหัวใจแต่สิ่งนั้นไม่ได้ทำให้เขาอ่อนแอลงเลยคอเดอร์ยังคงต่อสู้ด้วยความเชี่ยวชาญและมั่นใจอย่างเต็มเปี่ยมทว่าทันใดนั้นในจังหวะที่คอเดอร์กำลังได้เปรียบโดแลนที่สามสิบเจ็ดก็ปรากฏตัวออกมาโดยจับโคอี้เป็นตัวประกันและความจริงอันน่าตกตะลึงก็ถูกเปิดเผยโดแลนที่สามสิบเจ็ดต้องการแก้แค้นคอเดอร์ที่เคยฆ่าพ่อแม่ของเขาในอดีตเขาเป็นบุตรของตระกูลพ่อมดที่เคยถูกคอเดอร์ประหารชีวิตและถึงแม้ว่าเขาจะเกิดในสายเลือดแห่งเวทมนต์แต่เขากลับไม่มีพลังใดๆอยู่ในตัวเลยความเกลียดชังจึงกัดกินจิตใจของเขาจนหมดสิ้นโดแลนที่สามสิบเจ็ดยกปืนขึ้นและยิงคอเดอร์หลายครั้งติดต่อกันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อเห็นโอกาสราชินีแม่มดก็เดินตรงเข้าไปหาโคอี้เธอใช้เวทมนต์ดำเชื่อมโยงจิตใจของโคอี้เข้ากับเหล่าแม่มดที่ถูกจองจำสายสัมพันธ์แห่งมนต์ดำจึงแข็งแกร่งยิ่งขึ้นทำให้คำสาปแห่งกาฬโรคนั้นสมบูรณ์แบบทันใดนั้นท้องฟ้าเหนือมหานครนิวยอร์กก็เต็มไปด้วยฝูงแมลงกาฬโรคที่บินออกมานับไม่ถ้วนเตรียมจะทำลายล้างทุกสิ่งบนพื้นโลกโดแลนที่สามสิบเจ็ดที่กำลังสิ้นหวังและถูกความแค้นเข้าครอบงำได้คุกเข่าต่อหน้าราชินีแม่มดและขอร้องให้เธอมอบพลังเวทมนต์ที่แท้จริงให้แก่ตนแต่แทนที่ราชินีจะทำตามคำขอนั้นเธอกลับหักหลังเขาอย่างไม่ลังเลเพียงเสี้ยววินาทีราชินีแม่มดก็ร่ายมนต์สะกดและสังหารโดแลนที่สามสิบเจ็ดโดยไร้ความเมตตาในขณะเดียวกันคอเดอร์ที่บาดเจ็บสาหัสใกล้จะสิ้นลมหายใจได้เห็นภาพนิมิตของภรรยาและลูกสาวผู้ล่วงลับทั้งสองยืนอยู่ตรงหน้าเขาและพูดปลุกใจให้คอเดอร์ลุกขึ้นอย่ายอมแพ้ต่อความชั่วร้ายคำพูดของพวกเธอได้จุดประกายความมุ่งมั่นในหัวใจของเขาอีกครั้งคอเดอร์ลืมตาขึ้นมาด้วยพลังใจอันเต็มเปี่ยมเขาหยิบอักขระควบคุมสภาพอากาศขึ้นมาใช้และเรียกสายฟ้าออกมาโดยรวบรวมพลังทั้งหมดส่งไปที่ดาบของตนจากนั้นคอเดอร์ก็เหวี่ยงดาบออกไปด้วยเรี่ยวแรงทั้งหมดที่มีดาบเปล่งประกายด้วยพลังแห่งแสงพุ่งเข้าใส่ราชินีแม่มดอย่างจังเผาร่างของเธอจนมอดไหม้กลายเป็นเถ้าถ่านเมื่อราชินีแม่มดดับสิ้นพลังของคำสาปก็ไหลกลับสู่ร่างของคอเดอร์เขาตั้งใจจะจบทุกอย่างไปพร้อมกันทั้งการคงอยู่ของราชินีแม่มดและชีวิตอันเป็นอมตะของเขาทว่าโคอีก็เข้ามาขวางได้ทันเวลาเธอเตือนคอเดอร์ว่ายังมีสิ่งชั่วร้ายที่ยิ่งใหญ่กว่านี้ซ่อนตัวอยู่ในความมืดสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าราชินีแม่มดเสียอีกเธอจึงขอให้เขาอย่ายอมแพ้เพราะการต่อสู้ของคอเดอร์ยังไม่จบเพียงเท่านี้ต่อมาคอเดอร์และโดแลนที่สามสิบหกก็พูดคุยกันอย่างผ่อนคลายหลังจากผ่านเหตุการณ์อันเลวร้ายทั้งหมดมาได้ทั้งคู่ก็ยิ้มให้กันด้วยความโล่งใจโดแลนที่สามสิบหกตัดสินใจเลื่อนการเกษียณออกไปเช่นเดียวกับโคอี้ที่ร่วมเดินทางไปกับพวกเขาด้วยทั้งสามคนจึงรวมพลังกันเป็นทีมใหม่ที่ไม่ขึ้นตรงต่อพาราดอนขวานและไม้กางเขนอีกต่อไปพวกเขาเลือกจะเดินในเส้นทางของตัวเองและพร้อมจะเผชิญหน้ากับทุกอันตรายที่รออยู่ข้างหน้าอย่างไม่เกรงกลัวจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์ครับ